2. ทุติยจักกานุวัตนสูตร ว่าด้วยการให้จักหมุนไปสูตรที่ 2 132 ภิกษุทั้งหลาย พระราชโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิ ประกอบด้วยองค์5ประการ จึงทรงให้จักรพรรดิที่พระราชบิดาให้หมุนไปแล้ว ให้หมุนไปโดยธรรมเท่านั้น จากนั้นอันใครๆที่เป็นมนุษย์เป็นข้าศึก และเป็นสัตว์ที่มีชีวิตให้หมุนกลับไม่ได้ องค์5ประการอะไรบ้าง คือ พระราชโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิในโลกนี้ 1. เป็นผู้รู้ประโยชน์ 2. เป็นผู้รู้ธรรม 3. เป็นผู้รู้ประมาณ 4. เป็นผู้รู้การ 5. เป็นผู้รู้บริษัท ภิกษุทั้งหลาย ราชโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิ ประกอบด้วยองค์5ประการนี้แล จึงทรงให้จักรที่เป็นพระราชบิดาหมุนไปแล้ว ให้หมุนไปโดยธรรมเท่านั้น จากนั้นอันใครๆที่เป็นมนุษย์เป็นข้าศึก และเป็นสัตว์ที่มีชีวิตหมุนกลับไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรประกอบด้วยธรรม5ประการ ก็ฉะนั้นเหมือนกัน จึงให้ธรรมจักรอันยอดเยี่ยมที่ตถาคตให้หมุนไปแล้ว ให้หมุนไปโดยธรรมเท่านั้น จากนั้นอันสมณะพราหมณ์เทวดา มารพรหมหรือใครๆในโลก ให้หมุนกลับไม่ได้ ธรรม5ประการอะไรบ้าง คือ สารีบุตรในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้รู้ประโยชน์ 2. เป็นผู้รู้ธรรม 3. เป็นผู้รู้ประมาณ 4. เป็นผู้รู้การ 5. เป็นผู้รู้บริษัท ภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แล จึงให้ธรรมจักรอันยอดเยี่ยมที่ตถาคตให้หมุนไปแล้ว ให้หมุนไปโดยธรรมเท่านั้น จากนั้นอันสมณะพราหมณ์ เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลกให้หมุนกลับไม่ได้ ทุติยจักกานุวัตนสูตรที่2จบ